สวัสดีครับติดตามข่าวกีฬาในภาคเที่ยงนะครับทีมชาติไทยถูกอิรักไล่ตามตีเสมอ สองสอง ในช่วงท้ายเกมนะครับแต่ก็ยังดีพอที่จะทำให้ไทยนั้นผ่านเข้าสู่รอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายในการเล่นรอบคัดเลือกของฟุตบอลโลกโซนเอเชียครับ ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียในกลุ่ม F นะครับทีมชาติไทยเจอกับอิรักที่สนามเป็นกลางที่ประเทศอิหร่านนะครับ ผลการแข่งขัน สี่สิบห้า นาทีแรกนั้นเป็นไทยนำก่อน หนึ่งศูนย์ นะครับจากผลงานของมงคลทศไกรนาที สามสิบเก้าแต่ว่าครึ่งหลังนั้นอิรักมาเร่งเครื่องนะครับแล้วก็ทำประตูตีเสมอได้ หนึ่งหนึ่ง จากผลงานของมาดิคามิลนะครับนาที หกสิบห้า ช่วงท้ายเกมนาที แปดสิบหก ไทยได้ประตูขึ้นนำอีกครั้งจากผลงานของอดิศักดิ์ไกรษรนะครับและแล้วในช่วงท้ายเกมอิรักก็มาตามตีเสมอได้ สองสอง นะครับจากการที่นักเตะไทยนั้นสกัดบอลพลาดเข้าประตูตัวเองจบเกมไทยเสมอกับอิรักไป สองสอง นะครับมีทั้งหมด สิบสี่ คะแนนจากการเล่น หก นัดทำคะแนนห่างจากอิรักทั้งหมด ห้า คะแนนนะครับคว้าแชมป์กลุ่มแน่นอนแล้วแม้ว่าอิรักนั้นจะเหลือเกมกับเวียดนามอีกหนึ่งนัดแต่ว่าล่าสุดนะครับมีข่าวออกมาว่ายายาอาวานนะครับซึ่งเป็นโค้ชของอิรักนั้นประกาศลาออกนะครับหลังจากจบเกมที่เสมอกับไทย สองสอง เมื่อคืนที่ผ่านมาครับ
จริงๆก็น่าเสียดายนะครับนะเราได้แค่หนึ่งแต้มก็ เพียงพอต่อการเข้าสู่รอบต่อไป เราก็ถือว่าเป็นทีมที่ไม่ได้แพ้ใครในกลุ่ม นะครับก็ยังมีงานหนักที่รอเราอยู่ข้างหน้านะครับก็คือในรอบ สิบสอง ทีม เอเชียนะครับฉะนั้นวันนี้ต้องขอบคุณน้องๆนักฟุตบอลทุกคนนะครับที่ สู้ จนสุดความสามารถขอบคุณแฟนบอล ที่อยู่ที่นี่และอยู่ที่เมืองไทยนะครับวันนี้อิรักเองก็เล่นได้ดีนะครับนะเราก็รู้ว่าเขาจะต้องบอมเราแน่นอนนะครับแต่วันนี้น้องๆทุกคนก็ช่วยกันเล่นนะครับก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับ
สำหรับพิธีจับสลากแบ่งสายรอบคัดเลือกรอบที่สามนะครับจะมีขึ้นวันที่ สิบสอง เมษายนนี้ที่ประเทศมาเลเซีย ขณะที่พลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิดโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้ชมการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบสองระหว่างทีมชาติไทยกับอิรักเมื่อคืนนี้ด้วยและฝากขอบคุณนักฟุตบอลทีมชาติไทยทุกคนผู้จัดการทีมเจ้าหน้าที่สตาฟโค้ชผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกคนที่ทำให้ทีมฟุตบอลทีมชาติไทยสามารถผ่านเข้าสู่รอบ
สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ไม่ได้หมายความว่านักท่องเที่ยวจะไปเจอเฉพาะแล้วนำเสนอ ให้กับคณะรัฐมนตรีรับทราบ มีตัวตนที่ชัดเจน ท่านรองนายก ภาพการ ปัจจัยทั้งภายในประเทศและนอกประเทศ ประการที่สองคือ
สิบสอง ทีมสุดท้ายได้
กายการนำของท่าน
ในการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียนะครับ
ได้หว่านเมล็ดพันธุ์ไปได้ตั้งแต่สี่เดือนที่ผ่านมาก็คือการออกมาตรการในการกระตุ้นขาย
ซึ่งนำความสุขมาแก่พี่น้องคนไทยทั้งประเทศและถือว่าเราเข้าใกล้ ความฝัน
พี พี Fast Track เพื่อการให้ทำให้เกิดการร่วมลงทุนการประเมินการปฏิบัติ
ตามที่ตั้งใจเข้าไปแล้วอีกหนึ่งขั้นนะครับ นายกรัฐมนตรียังขอบคุณครอบครัวและก็ผู้อยู่เบื้องหลังของนักกีฬาเพราะทุกคนมาถึงวันนี้ได้ไม่ใช่เพียงเพราะผู้ฝึกสอนในชุดปัจจุบันเท่านั้น
ตามมาตรฐานของ องค์กรที่เขาจัดตั้งขึ้น ประชาคม
นายกรัฐมนตรีจะร่วมเชียร์ทีมชาติไทยในการแข่งขันรอบต่อไปเชื่อว่าความสามัคคีความมีน้ำใจเป็นนักกีฬาและความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของทุกคนในทีมงานนะครับจะทำให้ทุกอย่างนั้นสำเร็จได้ตามเป้าหมายครับ